بسم الله الرحمن الرحيم.
ด้วยพระนามของอัลลอฮ์ผู้ทรงกรุณาปราณีผู้ทรงเมตตาเสมอ
تبت يدا أبي لهب وتب.
มือทั้งสองของอบีละฮับจงพินาศและเขาก็พินาศแล้ว
ما أغنى عنه ماله وما كسب.
ทรัพย์สมบัติของเขาและสิ่งที่เขาได้ขวนขวายไว้นั้นมิได้อำนวยประโยชน์แก่เขาเลย
سيصلى نارا ذات لهب.
เขาจะเข้าไปเผาไหม้ในนรกที่มีไฟลุกโชน
وامرأته حمالة الحطب.
ทั้งภรรยาของเขาด้วยนางเป็นผู้แบกฟืน
في جيدها حبل من مسد.
ที่คอของนางมีเชือกถักด้วยใยอินทผลัม